สวัสดีครับนะคะอาร์ตี้กรศิวพรมงคลเศรษฐนัทนะคะปัจจุบันนี้นะคะก็ต้องบอกว่านะคะเป็นโค้ชสอนออนไลน์นะอยู่ในวงการธุรกิจออนไลน์เนี่ยมา 5 ปีแล้วนะคะแล้วทำไมนะคะถึงเปิดใจนะคะมาจอยโปรเจกต์กับ indeem ต้องบอกว่านะคะไม่ว่าจะเป็นตัวของผู้บริหารเองนะคะซึ่งเป็นคุณก้องเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้าน ผู้บริหารที่มากฝีมือนะคะคุณโอมระวีพัฒน์ระวีเผ่าพงศ์แล้วยังมี partner ครับที่เข้ามาเป็นนะคะหุ้นส่วนกับเรานะเซ็นทรัลเอ่ยนะคะ เมโทรกรุ๊ปบริษัทรถยนต์ชั้นนำนะคะของเมืองไทยเอ่ยเนาะแล้วทีมคิวแซนะมากมายมากกว่า100แบรนด์นะคะอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะก็คืออาร์ตี้เนี่ยอยากที่จะหยุดทำแล้วมีรายได้เข้ามาแล้วธุรกิจไหนหลังจะตอบโจทย์เรามาเจอกับ indeem ครับเป็นงานออนไลน์ครับทำที่ไหนก็ได้นะแล้วมันยังเป็นโปรเจกต์ปลดหนี้นะ เขาบอกว่าทำ indeem แล้วเป็นโปรเจกต์ปลดหนี้ใช่ไหมปลดหนี้ได้ใช่ไหมนะคะวันนี้นะคะอาร์ตี้นะฮะ นำเงินนะมาใช้หนี้นะอาร์ตี้ทำโปรเจกต์นี้4 เดือนนะคะ หนี้ 20,000เนี่ยยืมมา3 ปีแล้วครับยังไม่ได้ใช้นะพอมาทำ indeem โปรเจกต์ปลดหนี้นี่แหละนะคะสามารถปลดหนี้ได้จริงๆอันนี้ต้องขอบคุณเลยนะคะนี่ครับนะคะ20,000 บาทเลยนะคะแบงค์พันนะคะ20 ใบนะทำโปรเจกต์ indeem ปลดหนี้นะครับเอาเงินมาใช้หนี้ที่ติดค้างมา3 ปีแล้วมั้ง <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะคะทำงานมานะไม่เคยสามารถนะหาเงินมาปลดหนี้คุณป้าได้เลยนะคะตอนนี้นะคะทำโปรเจกต์ indeem แค่4 เดือนนะคะปลดหนี้นะคะไปแล้วเกือบ 50% แล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณโปรเจกต์ดีๆนี้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวมอบให้คุณป้านะคะ ไปพร้อมๆกันเลยนะโอเคขอบคุณค่ะคุณป้า
เออจริงๆเนี่ยล่ะเอ้ย จะเจ็บจะจนได้มั่งมีสีสุขต่อไปเลยหล่ะเอ้ยเออ สาธุ
โปรเจกต์ดีๆแบบนี้ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจอยากที่จะมองหานะคะธุรกิจออนไลน์ดีๆสักตัวหนึ่งแล้วให้ผลลัพธ์นะที่มันชัดเจนนะตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้ให้นึกถึง indeem เป็นที่แรกครับ วันนี้สวัสดีครับ